The Room 2 part ที่ 3 เริ่มอัดแล้วใช่ไหม เราอัดจริงปะวะเนี่ย โอเค 15 วิอัดแล้วปะครับผมทุกคนกลับมาเจอกันอีกรอบนึงออยยืด ทำไมเราต้องสงสัยทุกครั้งว่าเวลาเล่น The Room ทีไรนี่ เราอัดหรือยัง รู้สึกเกิดความฉงนขึ้นมาทันที โอเค รอบนี้มาอยู่กันในห้องที่ดูเป็นธีมแนว อเมริกันยุคเก่านะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนจะมีโต๊ะเล่นไพ่ด้วย เอาป๊อกเก้าใช่ไหมโอ้โอเหมือนจะเป็นไพ่ ยิปซีหรือ CMC เขาเรียกว่ายิปซีเนาะ CMC มันเอาไว้เขย่า หลักๆตรงนี้ <gasps> อ๋อโอเคครับ <laughs> ทำไมน็อตต้องอย่างนี้ตลอดเลยตายเถอะ เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างหายไปครับ ตรงโต๊ะนี้เหมือนจะเป็นจดหมายนะครับผมที่โรเบิร์ตเบลลี่เขียนไว้ซึ่งผมไม่ได้ใส่ใจ <laughs> ปล่อยไปเถอะไม่ได้อยากยุ่งไม่ได้อยากมาแปลจะมาแก้ puzzle เฉยๆ อยู่ที่ว่าณจุดนี้เราได้สิ่งที่เรียกว่า viewfinder viewfinder น่าจะเป็นแว่นส่องทางไกลหรือเปล่า ซึ่งมีองศาในสามารถหมุนได้ไหมอ่ะ น่าจะเป็นส่วนประกอบนะครับผมของสักอย่างหนึ่งโอเค ต่อไปที่แก้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่ไพ่แต่ละใบมีอะไรบ้างไหม อันนี้ที่ Temple เหรอ หรือว่าวิหาร Ship Voyage Time อยู่ตรงนี้ ไพ่ความตาย ไพ่นู นูนี่หมายถึงอะไรว่างเปล่าหรือเปล่า ขอเช็คกันนึงนะ นูแปลว่าโมฆะเป็นศูนย์หรือไม่มีค่านะครับผม โอเค ไพ่บ้าน ไพ่วิทยาศาสตร์ knowledge ขาดดวงดาวความตายและความว่างเปล่านะครับผม ต้องหาไพ่มาวางถึงจะปลดล็อกครบแล้วมั้ง ถ้างั้นตอนนี้ก็ต้องดูรอบๆแล้วกันนะครับผม แป๊บเดียวหินขึ้นอีกแล้วให้ตายเถอะ Viewfinder น่าจะเป็นชิ้นส่วนของบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่า งั้น อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะมึงแป๊บนะ มันน่าจะถูกไอ้นี่บังอยู่ครับ ต้องไปปลดล็อกเจ้านี่ออกมาก่อน วิธีปลดล็อกนี่ทำไงวะ เดี๋ยวผมหาวิธีปลดล็อกของเจ้านี่แป๊บหนึ่งนะ มันต้องมีสักทางครับ เจ้านี่ หมุนไม่ได้ ต้องมีอุปกรณ์ในการปลดล็อกสักอย่างครับผม ใจเย็นใจเย็นครับแป๊บหนึ่ง จุดนี้มีอะไรบ้าง เหมือนต้องหาเจ้านี่นะครับผม เพื่อที่จะมาใส่ให้ประตูฝั่งนี้มันเปิดได้สองข้าง ส่วนจุดนี้เราเป็นยังไงบ้าง โอเค ไม่ยากมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่เกี่ยวใช่ไหม <laughs> แล้วก็โยกอย่างจริงจังเลย เดี๋ยวค่อยมาดูครับ ส่วนฝั่งนี้ล่ะ 4เหรอ IV นี่คือ 4 ใช่ไหม 4 อะไรอะครับ แล้วฝั่งนี้เรามีอะไร ฝั่งนี้เหมือนมองเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้ โอเค ค่อยหาต่อไปอย่างใจเย็นนะครับ ตรงนี้ผมไม่รีบ ผมไม่รีบ ผมมี viewfinder อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเจ้านี่มันบังเลนผมอยู่และบนนี้ เหมือนจะเป็นจุดที่เอาไว้ อันนี้ปะ ไม่น่าใช่นะครับ มันเอาไว้ติดหลอดไฟครับทำแฟลช ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีครับ เดี๋ยวขอลองดูนิดนึงนะว่าสัดส่วนตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ตรงรูนี้เหรอ หมุนยังไม่ได้ ถ้าเกิดเอานี่ใส่เข้าไป เอ๊ะ อ้าว ผมนึกว่า viewfinder เอาไว้ใส่ฝั่งนู้น อ้าว ใส่ฝั่งนี้หรอกเหรอ โอ้ยจริงจังโอ้ อะไรเนี่ย ผมกดอัดแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกไม่มั่นใจสุดๆไปเลย ผมได้ small handle เหมือนจะเป็น ที่จับนะครับผม ขนาดเล็ก ซึ่งที่จับทรงนี้ เหมือนเป็นตัวกลไกหมุนนะครับผม กลไกหมุนเหรอ ใช้เจ้านี่ปะ ว่าละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พอสุดทางปุ๊บ เราก็สามารถส่องเข้าไปตรงนี้ได้ ไม่ใช่เหรอ งั้นส่องจากทางนู้นก็ได้วะ จากนี้ แล้วก็จะเห็นโต๊ะเปล่าๆ ว่ามีผู้คนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ ก็ไม่นี่ อ๋อ ปรับโฟกัสครับ จนชัดที่สุด ดูหลอนๆนะผมว่า แล้วไงต่อ ผีจะออกมาใช่ไหม หรือไม่มีผี ว้าว ทำไมต้องกระแทกกระทัน ให้ตาเถือใจสั่นไปหมดแล้ว รู้สึกว่าคอแห้งมากอะเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนแป๊บนึงนะ ไหนใครบอกว่าฮอนรสน้ำผึ้งมะนาวกินแล้วชุ่มคอวะเนี่ย <laughs> กินแล้วแห้งแห้ง โอเค อยู่ทั่วตรงนี้เปิดปุ๊บ ดูหน่อยซิมีอะไรอัปเดตขึ้นไหม เหมือนจะเป็นคันโยก ไอ แป๊บนึงนะครับผม part of missing เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างหายไปนะครับผม ชิ้นส่วนของตัวนี้ นึกว่าจะกด I แล้วก็ V เพื่อปลดล็อก รหัสผ่านแต่ยังไม่ใช่ 2แล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้นไม่สามารถพิมพ์ได้ Infinity เหมือนต้องให้พิมพ์คำนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ครับ เพราะชิ้นส่วนยังไม่ครบอยู่ งั้นจุดนี้ล่ะ เหมือนจะเป็น รูปร่างของกุญแจชนิดพิเศษนะครับผม งั้นปล่อยไปก่อน และจุดนี้ล่ะ มีลิ้นชักตั้งหลายอันครับ อันนี้ต้องการกุญแจเพื่อปลดล็อกเหมือนกัน งั้นผมไปดึงอันอื่นๆที่มันพอจะเปิดได้แล้วกัน ลิ้นชักนั้นล็อกเอาไว้นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์มากมาย มีหินขึ้นมาแล้วให้ตายเถอะ <laughs> โอเค ให้ดูหลอดไฟใกล้ๆใบขนาดนี้ไม่หนุกกันพอดีให้ตายเถอะ ได้อะไรอะ ได้กุญแจ คือเอาตามตรงไม่ต้องดูก็ได้นะครับแต่พอมันเห็นมันกระพริบกระพริบแล้วมันก็ห้ามใจไม่ไหวอ่ะด้วยกุญแจขนาดเล็กครับซึ่งรูปทรงของมันเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับเป็น universal key ซึ่งมันมีอยู่ประมาณ3ฟันเฟืองที่หมุนได้ผมต้องดูว่ารูที่ผมจะไปใส่เนี่ยเป็นรูประเภทไหนเริ่มจากที่รูนี้ก่อนแล้วกัน รูนี้ ผมก็ต้องเอากุญแจจ่อก่อนแล้วก็ตั้งทรงซะ ทรงของกุญแจนั่นนะเขาต้องการยาวไว้ล่างซ้ายมีหยักขวาสั้น โอเคยาวไว้ล่างซ้ายมีหยัก ขวาสั้น อย่างนี้ แล้วก็เสียบ หมุน ฮ่อฮ่อเปิดกล่องเจอกล่อง ให้ตายเถอะ อย่าพึ่งอ่ะ <laughs> อย่าพึ่งมาแก้ปริศนากุญแจมันครบๆไปก่อนอันนี้ต้องการเอาทุกอย่างลงมาด้านล่างครับ โอเคเรียบร้อย ยัดและหมุน โอเค ยืด อันแรกข้างบน เจอความว่างเปล่า เหมือนมันจะต้อง ตั้งระดับครับผมว่าจะให้ความลึกของลิ้นชักแค่ไหนเพื่อปลดล็อก puzzle ซึ่งรหัสพวกนี้ผมยังไม่รู้ ที่แน่คือ I กับ V หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ งั้นอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็น I อันนี้เป็น V ช่างมันอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาหาโอเคครับอ๋อมันก็ชอบกระพริบแล้วมันก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้คิดว่าตัวเลขข้างๆตรงลิ้นชักน่าจะมีความหมายบางอย่างอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับใจเย็นหลักๆผมดูตรงนี้ก่อนละกัน เจ้ากล่องนี้มันน่าจะมีประเด็นบางอย่างครับ เพียงแต่ว่าผมยังไม่สามารถทำอะไรกับกล่องได้เลย ตัวเลขอื่นๆเอ๊ะตรงนี้มีอะไรป่ะ อ๋อโอเค อยู่ตรงนี้อีกอันนึงอย่าเพิ่งกระพริบเยอะดิวะ มันรบกวนสมาธิ โอเค อันนี้นะครับเราต้องการเอาอันยาวไว้นี่ ไม่อันยาวไว้นี่ อย่างนี้แล้วก็อันสั้นไว้นี่ แล้วก็อันนี้ไว้นี่นี่คือทรงที่มันต้องการครับ หมุน มีอะไรซ่อนอยู่บ้างไหมขอเช็คแป๊บนึง มีมินิเกมซ่อนอยู่ข้างในอีกรอบนึงครับ น่าจะเป็นเกมเลื่อนเหรอ ต้องปลดล็อก เอาเจ้านี่ออกมาครับ แต่ว่าต้องเลื่อน อ๋อโอเคครับ ต้องเลื่อนเจ้านี่ขึ้น ให้ครบ ปลดล็อกหนึ่งตัวโอเคส่วนฝั่งนี้เหมือนกัน อย่างนี้ ไม่ใช่ โอเค get ละ อย่างนี้ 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 แล้วก็หยิบ ได้ Metal Symbol นะครับผม หรือว่าสัญลักษณ์เหล็ก ซึ่งก็น่าจะเป็นกุญแจครับ ตัวหนึ่งที่เรายังขาดอยู่ ซึ่งกุญแจอยู่นี่ โอเค ยัด เปิดได้สิ่งที่เรียกว่า along metal lever หรือว่า อะไรวะเนี่ย ที่ตักเหรอ หรือว่าอะไร lever ตามหลักน่าจะเป็นคันโยกนะ คันโยกเหล็ก ซึ่งคันโยกเหล็กสิ่งที่หายไปน่าจะเป็นสิ่งนี้ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันโยกตรงไหนอะ ตามหลักพวกเครื่องพิมพ์มันจะมีที่โยกทางซ้าย โอเค get ละ และเอาพิมพ์ผิด โอเค ที่ผมต้องการคือคำว่า infinity in fi ทำไมต้องออกเสียงว่า fi ด้วยให้ตายเถอะ in fi อ้ายพิมพ์ผิด แป๊บนะครับผมใจเย็น <laughs> บอกกับตัวเองให้ใจเย็นเข้าไว้ ปุ้ง แล้วก็ y อีกตัวหนึ่ง y ไม่ใช่ z จบแล้วจ้ะ ใช่ ถูกต้องแล้ว เคาะ เอ้า ครับ และ ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีความหมายว่าอะไร ค้นคว้าเรื่องดวงดาวนะครับผม หลักๆก็แค่ปลดล็อกขึ้นมาตรงนี้ มีความหมายอะไรที่มันทับซ้อนอยู่บ้างไหมอ่ะ แต่ตามหลักเกมนี่ไม่ค่อยใช่ puzzle ภาษานะครับ เป็น puzzle เกี่ยวกับพวก logic ซะมากกว่า อันนี้มีลิ้นชักธรรมดาด้วยเหรอเพิ่งเห็น ลิ้นชักธรรมดา มีเศษรูปภาพที่ฉีกขาด โอเค เป็นรูปหน้าที่ถูกเบลอทิ้งเอาไว้ ไม่สามารถดูด้านล่างได้ และก็คำประกอบซึ่งว่ากันตามตรงผมไม่ค่อยอยากอ่านอะ <laughs> ขี้เกียจแปล แต่หลักๆโอ๊ะ อะไรเนี่ย ใครอยากอ่านก็พอสอ่านเอานะ ผมไม่อ่านขี้เกียจ อ่ะ อันนี้เหมือนจะมีสัญลักษณ์อยู่ ว่าลิ้นชักล่างคือ 5 เหรอ ลิ้นชักล่างคือ 5 โอเค แสดงว่าลิ้นชักอื่นๆ มันจะมีความหมายซ่อนอยู่ใช่ไหม ถ้างั้นนี่อะ ลิ้นชักกลางคือ 4 อ๋อ งั้นง่ายแล้วครับผม ไม่ต้องหาอันบนละ ลิ้นชักล่างคือ 5 ลิ้นชักกลางคือ 4 อันนี้มันต้องถูกสักอันน่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง ชึบ รวมกัน เปิดช่องลับนะครับ ได้หลอดไฟมา เกมสร้างสรรค์นะผมชอบจังเลยนะ เอาตามตรง ได้หลอดไฟมา1อันปุ๊บ แล้วก็กลืนกลับเข้าไป ไม่หมุนฮะ ลูกบอลกลิ้งมานี่ เข้าสู่ puzzle ตัวนี้ต่อใช่ไหม puzzle นี่หมุนได้ puzzle อันแรกจะไม่หมุนครับ ชุบ ว่าแต่ปลายทางของผมคืออะไรอยากรู้จัง โอเค ผมยังไปโดยที่ไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไรเลยเนี่ย อืมฮึ อ๋อ ปลายทางอยู่ทางนี้ โอเค เก็ตละ โอเค เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เองสินะ มันมีอันไหนที่ทำให้สองทางนี้มันเชื่อมถึงกันได้บ้างไหม แป๊บนะ ไม่มีอันไหนที่ทำให้สองอันนี้เชื่อมถึงกันได้เลย เดี๋ยวขอหาดูสักนิดนึง ไอ้เส้นนี้มันจะลงได้ต่อเมื่อด้านบนมันมีเส้นที่มันเกี่ยวข้องกัน ซึ่งผมจะต้องขึ้นไปยัง เส้นนี้ให้ได้ ซึ่งผมจะต้องมา standby อยู่ที่จุดนี้ เพื่อรอเส้นนี้นะครับผม โอเค get ละ ผมต้องมาหาที่จุดนี้ให้ได้ก่อน งั้น ขึ้นมาที่ทางนี้ก่อน ชุบ อย่างนี้ก่อนนะ อย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ จุบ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 สวยงาม ได้ คอสมอสเหรอ เป็นไพ่ดวงดาวนะครับผม พอได้ไพ่ดวงดาวปุ๊บ ก็กลับมาที่โต๊ะอีกรอบหนึ่ง โอเคครับค่อยแก้ puzzle ไปอย่างใจเย็นนะ ใครมาดูก็ใจเย็นกันด้วยล่ะ เพราะว่าเราใจเย็นมากเลยตอนนี้อ๋อลากผิด เอาไพ่ดวงดาวไปไว้นี่ ถูกต้อง ยังไม่เกิดผล เอ๊ะ ตรงจุดตรงกลางมีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีเนาะ ต่อไปเราต้องเอาหลอดไฟมายิงแฟลชตรงนี้นะครับ จุง แล้วก็มีปุ่มลั่นชัตเตอร์ไหม ด้านหลังมีสวิตช์ไฟหรือเปล่า โอเค มันจะปริ้นภาพออกมาเป็นแบบพวกโพลารอยด์ใช่ไหม โอ้โหอยู่กันครบตี้เลย <laughs> แต่ขนลุก ชูชันมาก แล้ว อ๋อ น่ากลัวชิเป่ง นี่คือ The Room ใช่ไหม ไม่ใช่เกม Horror ใช่ไหม ผมได้ตู้สักตู้หนึ่งครับมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันต้องวางไพ่3ใบครับแต่เราไม่รู้ไพ่3ใบที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไร งั้นผมจะเริ่มต้นด้วยวิหาร เรือและเวลา ฮะ มันให้อะไรกลับคืนมา วิหาร เรือ และเวลา ยังไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการงั้นเหรอ งั้นต้องหาว่าคำตอบของเขาที่ต้องการคืออะไรกันแน่ ดูจากด้านข้างกล่องก่อนแล้วก็แบลลินเบลีย <laughs> โอเคตรงจุดนี้เหมือนจะมีรูกุญแจแปลกๆแล้ว เข้าทำอะไรไม่ได้ งั้นด้านหลังล่ะ ไม่มีด้านข้างงั้นด้านบน มีกระดิ่งนะครับ รอบๆมีอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มีอะไรซ่อนอยู่เลย อย่างอื่นตู้ทางนู้นอู้มาได้ด้วยอ๋อ โอเค แต่ว่าต้องเปิดตู้ก่อน ตู้ต้องใช้กุญแจลักษณะนี้เหมือนกัน โอเค เอาตามตรงเท่าที่ผมดูจากคำนี้นะ เขาพูดถึง เริ่มต้นที่บ้าน จ้องที่ดวงดาว แล้วก็พูดถึงเวลาอันน้อยนิด จริงๆมันไม่น่าเล่น puzzle เรื่องภาษานะครับผมเพราะว่าคนที่เขาเล่นมาเขาแทบจะไม่ได้ภาษากันเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำนะ เริ่มต้นที่บ้านอ่ะโอเคเริ่มใหม่ เริ่มต้นที่บ้าน จ้องมองดวงดาวมีเวลาอันน้อยนิด จัดไปครับ นี่ควรจะตามแบบคุณริวคุณเจนมาไหม Voyage เหรอ ทำไมต้องเป็น Voyage ล่ะ Voyage น่าจะหมายถึงไพ่ท่องเที่ยววันเนี้ย ไม่ใช่เหรอ งั้นเป็นคำให้เราไปพิมพ์หรือเปล่าว่า Voyage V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  ก๊อก โอเค อ๋อ โอเคครับผมเป็นเรื่องราวของภาษาอีกแล้วพูดถึงเรือจำนวนมากมายนะครับผม Boats to a Hidden Temple เรือเอาง่ายๆก่อนนะน่าจะเป็นเรือวิหารบ้านโอเคเอาแค่ keyword หลักๆก็พอครับ เรือวิหารบ้าน เรือ วิหารและบ้าน ไปครับ เอาแค่ keyword หลักๆก็พอ poltergeist ขั้นรุนแรงครับ part นี้จะเล่นค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับไม่ค่อยมีอะไรให้ excite เท่าไหร่เลย Endless เหรอ จุดสิ้นสุด ENDLESS นะครับผม E N D L L E S S ต๊อกต๊อกเคาะ คุณมึงพิมพ์อะไร <laughs> ย่อหน้าสุดท้ายบั๊กเหรอ เอาเป็นว่าเริ่มต้นว่าใต้หมู่ดาวเอเลี่ยนเหล่านี้ ฉันนับเฉพาะความตายเท่านั้นคอร์สเหรอไม่ใช่เขานะ I'm caught only dead ก็เริ่มต้นหลักๆคือดวงดาวความตายและวิทยาศาสตร์แล้วกันเอาแค่ keyword หลักๆ ดวงดาวความตายและวิทยาศาสตร์ ดวงดาวดวงดาวอยู่นี่ ความตาย ความตายยังไม่มีไพ่แฮะ เรายังขาดไพ่ของความตายอยู่ keyword เรายังไปต่อไม่ได้ โอเคงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาอย่างอื่นเพิ่มเติมก่อน ที่แรกนึกว่า bug นะครับผมคิดว่า typewriter เขียนอะไรเพิ่มเติมอีกแต่ว่ามองไม่เห็น หรือว่า อ๋อ up and down up and down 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 up ไม่ใช่สิ up up down up down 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 up คืออะไรวะ สูตรล็อกแมนเหรอ ขอถ่ายแป๊บนึงนะครับผม อยู่ๆก็กลายเป็นแบบสูตรล็อกแมนซะอย่างนั้น up up down up down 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 up นะครับผม เหมือนเปิ้ลมา2จังหวะ มันคือจังหวะขึ้นและลง น่าจะเป็นจังหวะนี้ โอเคครับ ขอผมดูจากภาพเมื่อกี้ถ่ายมาสักครู่หนึ่งนะ up up down up down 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 up โอเค ได้ไพ่ความตายมาแล้วครับ ไพ่ความตาย จึงไพ่ทาโร่ที่พูดถึงความตายนั่นเองเท่าที่ผมดูเมื่อกี้นี้คือดวงดาวความตายและวิทยาศาสตร์โอเคครับ ดวงดาวและความตายและวิทยาศาสตร์ มาครับ ทำไมต้องกระแทกกระทันว่าไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ หูดับกันพอดี กระดิ่งหลุด ต่อไปคือคำว่า hope ความหวังนะครับผม HOPE hope นะครับผม ตุงตุง โอเคครับเริ่มใหม่ H O O P และ E ป้อง หลักๆต้องมี new นะครับผมแล้วก็ date ไม่ใช่ date เป็น keyword หลังสุด new time date นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่า จะปลดล็อกเจ้านั่นได้เนี่ย ผมยังตกหล่นที่อะไรอีก ตรงกระดิ่งตรงกระดาระฆังด้านบน ได้ small bell ได้ระฆังนะครับผมมา ระฆังนี้สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้าง ความสามารถของระฆังเหรอ ความเชื่อมโยงของ puzzle ต่างๆ ดูรอบๆระฆังสิอู้อ๋อหมุนได้เหรอ Clapper เหรอ เหมือนจะเป็นสักอย่างหนึ่งครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เป็นกุญแจทรงแปลกๆนะครับผม อ๋อ เนี่ยเหรอที่ตามหาอยู่ อ๋อ โอ้ยชอบอ่ะ เออล้ำดีล้ำดี ได้ Blast Dial เหรอ เหมือนเป็นตัวหมุนน่ะ ตัวหมุนเหมือนกับหมุนเซฟหรือว่าหมุนโทรอะไรพวกเนี้ย ซึ่งหมุนไม่ได้ครับ แต่ว่า Surly Safe เป็นไอ้เนี่ยครับ ตัวหมุนของประตูเซฟอะแหละ ถ้างั้นผมให้เปิดในจุดที่ผมยังเปิดไม่ได้คือเจ้านี่ก่อนดีกว่า จะเข้าไปแปะภาพให้มันครบๆครับ ทางขวาจ้ะ งั้น เปิดหนึ่งฝั่ง ฝั่งที่สอง เอาฝั่งขวาเปิดไม่ได้เหรอ ต้องเคลียร์ puzzle ก่อนละมั้ง เจ้านี่ ได้ decorative plate หรือว่าจานตกแต่ง สามารถที่จะยึดกับบางสิ่งบางอย่างได้ โอเค งั้นเจ้านี่จบไป1 puzzle หนังสือดูมัน โอเค คือเราต้องการให้ <laughs> คุณต้องการด้านขวา โอเค งั้นอันนี้ละกัน ต้องหาอันที่หมุนไม่ได้ โอเค อันกลาง อันกลางหมุนไม่ได้ ไม่ใช่ แค่ คาน เสร็จกันสาวอายุ30นี่เห็นคำนี้และกรี๊ดกันพอดี KHAN นะครับผมคาน อยู่ที่ว่าคำนี้เหรอ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรละ อ๋อ เกิดจะพิมพ์ใส่เครื่องนั้นเมื่อกี้เรียบร้อยละ <laughs> ดีตั้งตรงนี้ก่อน โอเค ไม่ใช่ อ๋อ ต้องหมุนทางขวาเดียวห้ามหมุนสวนด้วย K H A ระบบหมุนแบบนี้เหรอเนี่ย N โอเค สวยงาม จัดไปครับ นู ไพ่ว่างเปล่ามาแล้วครับ ต่อไป ความว่างเปล่า เวลาและความตาย โอเคครับ ทำไมผีบ้านนี้ดุจัง ดุจริงจังแล้วเนี่ย โอเค ดีละดีละดีละ ทางขวาแตกครับ นึกว่าต้องเปิดครับ ต้องทุบให้แตกนั่นเอง เป็นหน้าของชาย อู้ ตายจริงเว้ย อู้ ฟื้นขึ้นมาเฉยเลย โอ้ เสร็จกันต้องเล่นกระสบเหรอเนี่ย ปกติเกมนี้ไม่ค่อยเห็นผู้เป็นคนขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ นี่มาเป็นตัวเลยอะ โอเค ที่มือเขา อย่าบีบมือเข้ามานะมึง นาฬิกา ต้องเปลี่ยนเหลี่ยมหน่อย กลไกซ่อนอยู่ข้างในโอเคครับ วายขนลุก มอบกุญแจสีดกดำ ออเน็ตคีเหรอ และในนี้กลไกยังทำงานได้อีกฮะ หรือเปล่า แค่เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งในตรงนี้เท่านั้นเอง กุญแจนี้หมุนไม่ได้ครับตามรูปทรงมันเลย งั้น ได้เวลาจ้องดู ร่างกายของพี่คนนี้ ที่อก มีกระดาษอีกแล้ว ค้นพบความจริงนะครับผมจากสิ่งที่ตามหา ไม่ฟื้นขึ้นมาก็ถือว่าปลอดภัยแล้วมืออีกข้างมีอะไรไหม โอเคผมมีกุญแจอันนี้กุญแจอันนี้น่าจะ ว้าว ยายแต่มันต้องหยึกหยุยเหมือนเวนอมด้วย มันดูหยึกหยุยมากเลยอะครับ ตัดไปยัง stage ต่อไปนะครับผม โอเค Anybody there นะครับผม achievement ปลดล็อกออย โอเคครับทุกคน และนี่คือ The Room 2 Part 3 เคลียร์ ปริศนาในห้องผีหลอกผีหลอนได้นะครับผมผีดุมากห้องนี้ ต่อไปน่าจะเป็นปริศนาของเรือละมั้ง จากที่เห็นฉากเมื่อตะกี้นี้นะครับ เป็นเรือที่จอดอยู่ที่ท่ามี puzzle ล้อมรอบอยู่มากมาย แล้วก็เหมือนจะเป็นประภาคารหรือปราสาทอยู่ โอเคน่าสนใจดีครับบรรยากาศแอบหลอนใช้ได้ครับเจอกันใหม่ในตอน4แล้วกันครับผมเดี๋ยว part นี้ขอ cut เท่านี้ก่อน record มา39นาทีครับไปตัดน่าอยู่ประมาณสัก30นาทีกว่าๆเจอกันครับเจอกันดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมไลค์นะ subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ครับเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม